สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเงินฟรีออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมานะคะ แนะนำเพื่อนๆกับเว็บที่หาเงินเข้าบัญชีธนาคารนะคะ เว็บพวกนี้จะมาเร็วไปเร็วแล้วก็บินเร็วมากนะคะ แนะนำว่าให้ทำฟรีนะคะ ถ้าทำฟรีแล้วถอนไม่ได้ให้ล้มเลิกทันทีนะคะ แต่ว่าห้ามเติมเงินเด็ดขาดนะ เพราะความเสี่ยงมันสูงมากนะคะสำหรับการบินนะคะ บินก็คือเว็บปลิวไปเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ที่ไม่ได้อัปเดตเงินเข้า PayPal เพราะว่าช่วงนี้หลายๆท่าน PayPal ยังไม่สามารถสมัครได้นะคะ แล้วก็ PayPal เนี่ยจะทำการสมัครได้ในเดือนมีนาคมนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็หาเงินเข้าธนาคารไปก่อนนะคะ ใครที่ ติดตามกันอยู่ก็รีบมาทำนะคะ รีบทำก่อนได้ก่อนนะคะ ส่วน PayPal ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการอัปเดตอีกรอบนึง ก็เลยรอติดตามชมกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าปกติทำคลิปกับ PayPal เนาะ ยอดวิวหรือคนดูจะเข้ามาดูน้อยมาก เพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่มี PayPal นะคะ งั้นก็รอก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดต เรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์สมัครข้างใต้คลิปได้เลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเขาก็ให้กรอกเบอร์โทร รหัสผ่านนะคะ แล้วก็กรอกรหัสผ่านซ้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ถ้ากด จากลิงก์มานะคะ แล้วก็ ใส่ ID Line นะคะ เมื่อ กดเสร็จนะคะ ให้กดคำว่าลงทะเบียนนะคะ แล้วก็มันจะมีให้ดาวน์โหลดแอปเนาะ ดาวน์โหลดก็ได้ ไม่ต้องดาวน์โหลดก็ได้นะคะ เมื่อทำการสมัครเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ มันก็จะให้เรานะคะ ไปกรอกบัญชีธนาคารนะคะ ไปตั้งค่านะคะ ก็เข้ามาที่เมนูของฉันก็ได้นะคะ แล้วก็ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ แล้วก็ทำการยืนยัน อันนี้ให้เราใส่ชื่อนะคะ ชื่อผู้ใช้นะคะ รูปนะคะ แล้วก็รูปนี้จะเป็นรูปอวตารที่เขาสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อ ที่ให้ตรงกับบัญชีธนาคารของเรานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการผูกบัญชีธนาคารนะคะ เว็บนี้นะคะไม่จำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนนะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ รหัส OTP นะคะ ก็ชื่อนะคะ ชื่อจริงต้องตรงกับชื่อธนาคารนะคะ แล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรนะคะ แต่ชื่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาไทยนะคะ หมายเลขธนาคารที่ใช้ได้นะคะ ก็จะมีกรุงเทพ ไทยพาณิชย์ กรุงไทย แล้วก็กสิกรนะคะ ต้องมี10หลักนะคะ มีอยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็หลักการทำงานของเขานะคะ ก็มันจะของเราจะเป็น VIP VIP 1 นะคะ มี พวกนี้มันจะไม่มีกำหนดอายุนะคะทุกคน คืองานละ2บาทนะคะ มี12งานนะคะ เป็นการ ไลค์นะคะ ถ้าเรารับงานนะคะ ให้กดยอมรับนะคะ เครื่องนี้มันไม่มี TikTok นะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดู เมื่อเราบันทึกงานเสร็จแล้วนะคะ ให้ไปดูตรงที่บันทึกนะคะ กดเข้าไปตรงบันทึกนะ แล้วก็เปิดลิงก์นะคะ ของเรา ไม่มีแอป TikTok นะ เดี๋ยวเราทำอีกเครื่องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็แคปนะคะ แคปหน้าจอเสร็จนะคะ แคปหน้าจอเสร็จให้เข้าไปที่นี่นะคะ แล้วมันจะให้เราทำการอัปโหลด รูปภาพนะคะ โหลดแล้วก็ส่งงานนะคะ แล้วก็รอเขาตรวจสอบนะคะ ก็จะได้2บาทนะคะ เขาตรวจสอบไม่นานนะทุกคน ใครที่ไม่มี TikTok นะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้เข้าไปสมัครนะคะ เราจะมีลิงก์สมัคร TikTok อยู่ข้างล่างนะคะ เข้าไปกดกันได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ มาสอนวิธีการหาเงินเข้า truemoneywallet นะคะ จาก TikTok อีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวต้อง รอโหลดเข้าก่อนเนาะสำหรับ แอปนี้เว็บไซต์นี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะคะ ก็ ขั้นตอนการทำงานไม่ยากนะคะ เป็นการไลค์ติดตาม กดถูกใจนะคะ กดรูปหัวใจ TikTok นะ ใครไม่มี TikTok นะคะ สามารถสมัครได้นะคะ แล้วก็มันไม่ได้มีแค่งาน TikTok เดียวนะคะ มี Bigo Live นะคะ มี YouTube นะคะ มี Facebook นะคะทำง่ายที่สุดคือ TikTok นะคะทุกคน กดติดตาม กดไลค์นะคะ ใครที่มีบัญชีหลักอยู่แล้ว ไม่อยากใช้ให้สมัครบัญชีสำรองนะคะ บัญชีสำรอง TikTok เอาไว้นะ เอาไว้ทำงานพวกนี้นะคะ มันก็จะได้ไม่ต้องวุ่นวายกับบัญชีหลักเรานะคะ ใครมี2เครื่องก็ทำไปเลยนะคะ การทำงานไม่ยาก ไลค์ ติดตาม TikTok แคป กดส่งรูปนะคะ งานละ2บาทนะคะ มี12งานวันละ24บาทนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่100บาทนะคะ ให้รีบเข้ามาทำก่อนที่มันจะบินนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังมีคนถอนได้อยู่ เพราะว่ามันเปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ หลายเดือนแล้ว ก็รีบทำนะคะ เพราะทำก่อนได้ก่อนนะคะ ยิ่งคนตามมาเยอะ มันก็จะช้านะคะ24บาท2วันนะคะ เอ้ย5วันนะคะ ก็สามารถถอนได้แล้วนะคะทุกคน ก็ VIP นี้ไม่มีหมดอายุนะคะ ทำได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องเติมเงินนะคะ เป็น ฟรี แต่ถ้าใครอยากได้เงินที่เยอะกว่านะคะ มันก็จะมีหลักให้เติม เราไม่กล้าเสี่ยงให้เพื่อนๆเติมเงินเนาะ เพราะกลัวมันจะบินแล้วเสียดายเงินนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าแอปไหนลงทุนได้แล้วมีความเสี่ยง ให้เข้าไปติดตามที่ช่องLucky Gamer นะคะ พี่เราก็ตามจากพี่เข้ามานะคะ ก็ ดูช่องของเขานะคะ เพราะเขาจะอัปเดตเกี่ยวกับพวกนี้เยอะมากนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วถ้าสงสัยหรือมีข้อสงสัยตรงไหนมีปัญหาตรงไหนที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเว็บไซต์นี้นะคะ สามารถเมนเข้ามาสอบถามก็ได้ ถ้ารู้จะตอบถ้าไม่รู้ก็เดี๋ยวหาข้อมูลสักพักหนึ่งก่อนแล้วจะมาตอบนะคะ แล้วก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนที่คอย support กันอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า หน้าอีกสักประมาณ 2 คลิปหรือ 3 คลิปเนี่ยจะมาแจก TrueMoney Wallet นะคะสำหรับคนที่เม้นบ่อยที่สุดนะคะ เยอะที่สุดแล้วก็มีรหัสบัตรที่ยังไม่ได้แจกนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ก็ไม่ได้ลืมนะคะ แต่ว่ารออัปเดตคลิปลงเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวรอคลิป อีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาแจกกันนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ เม้นเข้ามาบ่อยนะคะ เม้นบ่อยยิ่งมีสิทธิ์ได้นะคะ เข้ามาดูบ่อยเนี่ยจะ ทันทุกคลิปนะคะดีไม่ดีเราอาจจะลงคลิปนี้ปุ๊บแล้วมันจะมีลิงก์ แจกเงินเข้า TrueMoney Wallet อยู่ข้างล่างก็ได้นะคะ เนาะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย